แค่นี้ออกค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันใหม่ใช่ค่ะ
เอานี้ออกแล้วก็เอาของใหม่เข้ามานะครับ
มันไม่สวย ขอพื้นที่หน่อยร้อน
นี่เดี๋ยวขอพื้นที่ <laughs> ขอพื้นที่ในการเทหน่อย นี่นะอันนี้ให้ดูนะครับว่าอันนี้คือของแท้นะครับ ไอตัวน้ำมันอ่ะทอดไก่ทอดชุบแป้งเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยปกติอยู่แล้วนะครับ
ใช่พี่เป็นแป้งครับไม่ได้
ใช่ค่ะ มันเป็นแป้งค่ะมันจะ
ทำไมแป้งมันก็จะขุ่นคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้ดำไม่ได้อะไรมันแค่ขุ่นเฉยๆนะครับก็ไม่มีใครไม่มีวิธีแก้เนาะ
ใช่ค่ะมันขุ่นแป้งค่ะ <laughs> ต้องคอยเปลี่ยนเอาค่ะ
ก็ต้อง
ต้องคอยเปลี่ยนเอา
ครับ เรามาตกตะกอนเราก็ เอามาดูข่าวนี่ ตกตะกอนอันนี้อะไรพี่สุดดิ
ครับอันเนี้ยคือน้ำมันที่ทอดไปแล้วนะครับ
ใช่
จากที่เราเห็นมันขุ่นๆอ่ะพอมาตกตะกอนมันก็จะออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่น้ำมันเก่านะครับ
ผมใช้วันพระเลยว่ามันมีกลิ่น
คืออย่างนี้ของทอดไม่มีใครใช้น้ำมันซ้ำอยู่แล้วเพราะว่าพอมันข้ามคืนปุ๊บมันเหม็น
ใช่พี่
ใช่ค่ะ มีกลิ่น
มันมีกลิ่นเหม็นหืน
เรายังไม่กินเลยลูกค้ากินเลย
<laughs> ใช่ นะครับ อันนี้เปลี่ยนน้ำมันใส่กันให้แบบเห็นๆนะครับอันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้คือที่ร้านเนี่ยเขาทำอยู่แล้วปกตินะครับ
น้ำมันนี่ก็ไม่ได้ขายนะครับเอาไปบริจาคให้ดับเพลิงนะครับไปสอนเขาดับเพลิง
เอาไปบริจาคอีกทีนึง
ใช่เขาเอาไปดับไปสอน ดับเพลิงอ่ะ
อ๋อเอาไปที่ว่าเขาจุดแล้วก็ดับเพลิงไอ้พวกเนี้ยเนาะ
ตามโรงเรียนอะไรเงี้ย ใช่ ครับ
ผมยืนข้างหน้าร้านใช่ไหมแล้วแกยืนหลังแล้วก็
สวัสดีครับเชิญครับมาแลกไก่ใช่ไหมนั่นน่ะ ฮะ ใช้มาสามกระสอบ
เท่าไหร่นะ
สามกระสอบ
3 กระสอบ
ครับ
อันนี้แป้งอย่างเดียว
ใช่ รวมไก่น้ำมันใช้วันละ20 ลิตรกับ1ถังกับ
น้ำมัน20 ลิตร
กับ
นะครับ
38 ลิตรพี่
38 ลิตร
ต่อวันนะ
ต่อวันนะครับ
นี่แป้งแห้งเฉยๆครับ ทอดครั้งละกระบวย
สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
หน่อย มีมะนาวอะนะไม่รอรางวัล
นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ทางพ่อค้าเขาทอดนะครับว่า ตัวเนี้ยเป็นน้ำมันที่เปลี่ยนใหม่นะครับจะให้ดูว่าคือมันเรื่องจริงอ่ะทอดครั้งเดียวมันก็ขุ่นแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตัวน้ำมันนะ นะครับจาก ตรงนี้ไปผมจะไม่คัดเลยนะจะให้ดูจน
ฉีกแห้ง
จบเลยนะครับจนสุกเลย
20 50 100ค่ะ
เราเล็กอะครับ เราจะกิน50 บาท
สองครั้งค่ะ
แล้วต้มมะเขือเทศครับ
20นะคะ ทานเผ็ดไหมคะเผ็ดถ้าเผ็ดมากจะมีหม่าล่าค่ะกลางๆจะมีความเผ็ด spicy อย่างเดียวเหรอคะ ราดไปเลยหรือว่าแยกคะ
นี่นะเนี่ยลงไปนะไก่ไม่ทันสุกเลยน้ำมันขุ่นแล้วนะ
ใช่พี่
อันนี้คือรอบแรกนะ
ครับ
กระทะแรกด้วย
ผมว่าไม่เกิน4 รอบก็เสร็จแล้วครับ อย่าไปห่วงเลยที่สุขภาพลูกค้าด้วย
เนาะ
เราไม่ดีเรายังไม่กินเลยให้คนอื่นกินได้ไง
ใช่ไหม
ลูกค้าทุกระดับผมมาคุ้มมา เลยเอาสบายนะ แบบเยอะๆเลยได้อิ่มๆทำงานมาเหนื่อย
ตักพอครับบอกตักเต็มที่
ตักให้เต็มแก้วใช่ไหม
ๆครับ
คูณได้เลยค่ะ
เอาจนกว่าจะพอใจเลยครับ
เอาให้อิ่มเลยพี่เอาให้อิ่ม
นี่นะให้ดูนะทุกคนแบบ
เอาเลย
ร้อนไหม
เนี่ย
ได้
น้าอิ่มเขานะผมก็อิ่มนี่แล้ว
สองซอสค่ะ
เอาซอสมะเขือเทศครับ
อย่างเดียวเหรอคะ
เอาดิ
ราดไปเลยหรือไม่แยกคะ
แยก
บาทเลยค่ะ
ทอดไม่ทัน ไอเศษมันให้ฟรีนะเอาไหมไอเศษแป้งนะ
ได้ บาท
ไม่ฟรีเหรอ
ครับเอาไหมครับ
เป็นแป้งกันไหนครับ
ตักให้เขาเลยเธอ
ยังฉันยังไม่ได้เคลียร์ตู้เลย
เอาเหรอ
ไม่
ครับผมครับผม
นึกว่าเข้า
ทำไมไม่ตักให้พี่ผมเลยวะ
แก้ว20ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวอันนี้ขั้นเวลาเนี่ยอันนี้แก้วละ20
ค่ะ
บาท
ใช่แล้วค่ะ
นะครับนี่
สองซอสค่ะเลือกเลย
ไม่พอแล้วเหรอใส่ได้อีกนะ อีกหน่อยนึง
ชีสกับมะเขือเทศ อ๋อซอส ราดไปเลยหรือไม่แยกคะแยก
นี่นะอันนี้ทอดนี่คืออันคัดเลยนะครับจะให้ดูว่าการทอดเนี่ยครั้งเดียวน้ำมันมันก็ดำจริงๆนะครับ
สวัสดีครับเชิญครับ
หนึ่งซอสค่ะเลือกเลย ราดไปเลยหรือแยกคะ ทานไซส์ไหนดีคะ
ตอนนี้สุกแล้วนะครับ
อืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ไปให้พอรอแป๊บเด้อ
เดี๋ยวรอไก่ไหมคะ
ได้
ให้ดูอันนี้ที่มีคนบอกมีแต่แป้งไม่ใช่นะครับนี่ไก่เน้นๆ
คือตายห่าเหมือนกันนะครับ
<laughs> อะไรนะ
โอ้ยตายห่าเลยครับ
เนาะถ้าแป้งเฉยๆเนาะ
แหมที่ไปกินเคฟเห็นบ่นเลยมีแต่แป้ง
เนาะ <laughs>
เป็นกรอบๆค่ะเป็นไก่แต่ว่ามันไม่เป็นแผ่น
นี่ก็ให้ฟรีนะครับแต่ถ้าลูกค้า กรอบ
ได้เลย
ไอตัว
ร้านแยก
เก็บแป้งอะนะครับ
ใช่ให้ฟรีหมดเลยครับผมไม่ได้ขายตังค์ไปดูนะจากหน้าร้านให้ฟรีหมด
ครับ
ด้วย
ไม่ขอ
พวก
ผมก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟอะพี่
ด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วยมาม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อร่อยครับ
แต่ แล้ว
นี่นะอันนี้ไม่ได้คัดเลยนะซีนนี้นะ
หมู
ก็คือให้ดูเนี่ยให้ดูน้ำมันนะครับ
เพราะว่าพี่เขาชอบทานเผ็ดๆ
นี่นะอันนี้คือรอบที่หนึ่งก็ขุ่นแล้วนะครับ
เดี๋ยวได้
โอเคเดี๋ยวถึงเวลาตักแล้วเดี๋ยวผมจะไปตักไก่ให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับอันนี้คือเริ่มต้นที่20 บาทนะครับนี่เดี๋ยวผมจะหยิบ20ก่อนนะ
ไม่ได้ใส่ซอสนะคะ
โอเคครับ
บุฟเฟ่นะครับหยิบเองนะครับ เต็มที่เต็มที่เขาบอกงี้ พออย่าง20อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เนี่ย
แล้วจะมีความสามารถเท่าไหร่
นี่ นะครับอันนี้คือ20 บาท
ตรงนี้
นี่อันนี้เขาเรียกละกัน20 บาทอันนี้คือทำให้ดูนะว่าคือบุฟเฟ่ของแท้นะครับของจริงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางนะครับ นี่นะครับทุกคนอันนี้คือเป็นไก่ทอดบุฟเฟ่นะครับที่เป็นไก่แบบเป็นเนื้อไก่เน้นๆเลยนะอันนี้ให้ดูอันนี้ก่อนอันนี้คือ20 บาท นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ราคา20 บาท50 บาทแล้วก็100 บาทนะครับก็สามารถหยิบได้เต็มที่ นะครับ นี่อันนี้ของผมลองตักให้ดู2ถ้วยนะครับ ก็จะมี20กับ50 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตชิม โอ้ยทุกคนดูไก่เน้นๆนะนี่โอ้ยร้อนๆเดี๋ยวขอชิ้นเล็กๆเพราะว่าเขาเพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้เดี๋ยวหาก่อน นี่นะครับโอ้ยเดี๋ยวนะร้อนร้อนทุกชิ้นเลย นี่นะครับมา อร่อยอ่ะ ตัวไก่เขามีรสชาติ แบบมีการหมักมานะครับ
อย่าลืมเอาไปนะ
เดี๋ยวนะทุกคน นอกจากซื้อไก่เสร็จปุ๊บนี่ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะนี่ของใครเนี่ย อันนี้ของฟรีนะอันนี้เขาแถมฟรีนะครับขอได้นะ ใครที่ชอบ ตัวกากนะครับก็ขอทางร้านได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อย่างเดียวเหรอคะ มา